สวัสดีครับ ผมเซลเปรมที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Toyota ผมประจำอยู่ที่แอดยูไนเต็ดสาขาลาดพร้าวนะครับ วันนี้ผมมารีวิว Ativ 1.2 Sport Premium ตัวนี้นะครับสีขาวมุกหลังคาสีดำเป็นตัวท็อปของ Ativ เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 686,000 บาทนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะฮะ 92 แรงม้า ประหยัดน้ำมันเฉลี่ย 23.3 กิโลลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะครับผม รายละเอียดเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนะครับ แต่ก่อนไปชมคลิปขอคนละหนึ่งกดไลค์และติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับ ท้ายคลิปวิดีโอนี้ผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาฝากด้วยนะครับ แล้วเราไปติดตามคลิปกันเลยนะครับ เรามาดูที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นที่ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้า LED Multi Reflector นะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับผมมาพร้อมกับไฟ Daytime ไฟส่องสว่างกลางวันนั่นเองครับ ถัดลงมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วยกันนะครับผม ตัวนี้ออกแบบมาใหม่นะครับ ดูทรงใหญ่กว่าเดิมนะครับ เข้ากับกระจังหน้าสีดำเงานะครับผมทำให้รถคันนี้ดูดุดันสวยงาม และดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาไปดูด้านข้างนะครับผมจะเป็นล้อแม็กสีดำปัดหน้าเงา 15 นิ้ว ระบบเบรกหน้าตัวนี้ก็เป็นดิสเบรกนะครับ ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับ ถัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ตข้างนะครับ สีดำตกแต่งด้วยแถบสีเงิน ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็จะมาเจอกระจกมองข้างสีดำตัวนี้จะปรับและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้านะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยครับ ประตูนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ การเปิดปิดประตูก็จะง่ายกว่าเดิม เพราะเป็นระบบกุญแจ smart key เพียงกดปุ่มปุ่มเดียวนะครับผมลูกค้าสามารถเปิดประตูหรือปิดประตูอย่างง่ายดายเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปสุดตัวพรีเมียมนะครับ สีขาวมุกจะตกแต่งด้วยหลังคาสีดำนะครับ มาจากโรงงานนะครับ พร้อมกับเสาอากาศแบบครีบฉลาม สีดำเงาเหมือนกันนะครับ ดูโดดเด่นกว่าใครๆนะครับ แสดงถึงความเป็นตัวท็อปเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาด้านหลังเล็กน้อยนะครับ จะเจอชุดแต่งสเกิร์ตที่ตกแต่งมาจากโรงงานนะครับ และมุมด้านซ้ายและขวาของคิ้วนะครับ จะตกแต่งด้วยสีเงินมาจากโรงงานด้วยนะครับทำให้รถคันนี้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นระบบความปลอดภัย รถคันนี้จะมีกล้องมองหลังนะครับ เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลัง ก็จะมองเห็นด้านหลังนะครับผมเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ ส่วนไฟท้ายก็เป็นแบบ LED นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับ ลักษณะจะเป็นเส้นๆ เพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยครับ เราไปดูด้านในกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นที่แผงประตูนะครับผม ที่พักแขนนะครับจะเป็นสีดำนะครับผม เป็นหนังสีดำตกแต่งด้วยด้ายสีเทานะครับผม และแผงควบคุมกระจกไฟฟ้า จะเป็นสีดำเงานะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับ สะดวกสบายเพียงกดปุ่มปุ่มเดียว ติดเครื่องหรือดับเครื่องได้ที่ปุ่มเลยนะครับ เฉพาะพรีเมียมนะครับ เบาะหนังทรงสปอร์ต สีดำเดินด้ายด้วยสีเทา ให้ความหรูหรา นั่งสบาย ไม่เมื่อยล้า เมื่อเดินทางไกลด้วยนะครับ พวงมาลัยแบบใหม่ หุ้มหนังจับกระชับมือ นุ่มนวลกว่าเดิมนะครับผม มีมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งขวาจะควบคุม MID หรือหน้าจอเรือนไมล์นั่นเองครับ ส่วนฝั่งซ้ายควบคุมหน้าจอวิทยุนะครับ เอาไว้เร่งเสียงเบาเสียง เปลี่ยนช่อง หรือเปลี่ยนโหมดวิทยุ USB Bluetooth ได้บนพวงมาลัยเลยครับ มาดูที่กล้องบันทึกภาพหน้าหลังกันบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ทาง Toyota Motor หรือโรงงานนะครับผมได้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ ต่อมาหน้าจอวิทยุระบบสัมผัสนะครับ หน้าจอ 6.7 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ ถัดลงมาเล็กน้อยนะครับผมเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับ ปรับอากาศตัวนี้นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับ ปรับแรงลมหรือความเย็นด้วยระบบออโต้ได้เลยนะครับ ถัดลงมาเล็กน้อยจะเป็นระบบเกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ Super CVTi นะครับ ฐานเกียร์สีดำตกแต่งด้วยโครเมียมด้วยนะครับ ห้องโดยสารของ Ativ รุ่นนี้นะครับ ดีไซน์ด้านในนะครับ ดูกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะครับ ซื้อไปใช้แล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Ativ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 686,000 บาทนะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับสีขาวมุกหลังคาสีดำนั่นเองนะครับผมสุดท้ายมาถึงโปรโมชั่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตัว Entry กันก่อนนะครับผม Ativ 1.2 Entry ราคา 539,000 บาทนะครับใช้เงินออกรถเพียง 2,646 บาทผ่อนเพียง 7,236 บาท 84 งวดเท่านั้นนะครับผมต่อมานะครับจะเป็นตัวกลางนะครับ Ativ 1.2 Sport นะครับราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับใช้เงินออกรถเพียง 5,646 บาทผ่อน 8,071 บาท 84 งวดนะครับผมต่อมาจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นตัวพรีเมียมนะครับ Ativ 1.2 Sport Premium จะเป็นสีปกตินะครับราคา 674,000 บาทใช้เงินออกรถเพียง 12,646 บาท ผ่อน 8,993 บาท 84 งวดนะครับผมต่อมานะครับจะเป็นสีขาวมุกและหลังคาดำนะครับ Ativ 1.2 Sport Premium สีขาวมุกหลังคาสีดำราคาอยู่ที่ 686,000 บาท ใช้เงินออกรถ 13,646 บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อน 9,207 บาท 84 งวดนะครับผมจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษมาให้ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแอดไลน์ใต้วิดีโอคลิปนี้ทักหาเซลล์เปรมได้เลยนะครับเดี๋ยวเซลล์เปรมให้คำปรึกษาก่อนออกรถนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมคลิปวิดีโอของเซลล์เปรมนะครับขอคนละหนึ่งกดไลค์กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้เซลล์เปรมขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ